มิติที่อยู่เหนือการรับรู้ของมนุษย์ มิติที่กว้างใหญ่และไร้ซึ่งกาลเวลา จุดคั่นกลางระหว่างวิทยาศาสตร์และเรื่องงมงาย ในความกลัวที่ลึกที่สุดของมนุษย์ กับจุดสูงสุดของความรู้ทั้งปวง นี่คือมิติที่เราเรียกกันว่า The Twilight Zone และคลิปนี้พวกเรา The Parallel จะพาทุกคนมารู้จักกับซีรีส์เรื่องสั้น ที่มันทั้งพิศวง แฟนตาซี เหนือจินตนาการ วิทยาศาสตร์ ไสยศาสตร์ ปรัชญา ตลกร้าย ดราม่า สยองขวัญ หักมุม เอาเป็นว่ามันครบรสแล้วกันครับ กับ The Twilight Zone แดนสนธยา แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาของคลิป ผมขอใช้ airtime ตรงนี้อธิบายเรื่องที่ช่องของเราหายไปเกือบ 3 เดือนก่อนนะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะลัดเข้าเนื้อหาเลย ผมทำสแตมป์ไว้ให้แล้ว ข้ามไปดูกันได้เลยครับ ผมไม่งอนหรอก ก่อนอื่นเลย ผมขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามและให้กำลังใจผม ผมดีใจมากๆเลยล่ะครับ ซึ่งมันเปรียบเสมือนฝ่ามืออันแสนอบอุ่นที่คอยผลักดันผม ให้สามารถก้าวต่อไปข้างหน้าได้เสมอๆ ผมขอขอบคุณจริงๆครับ คือตามที่ทางช่องได้โพสต์เอาไว้ ว่าผมเนี่ยมีปัญหาทางด้านสุขภาพ จนไม่สามารถทำงานส่วนใดๆได้เลย ซึ่งมันไม่ได้เป็นปัญหาทางด้านร่างกายนะสิครับ แต่มันดันเป็นทางจิตใจแทน ผมไม่ได้หมดไฟกับการทำช่องนะ ผมมีไฟตลอด สนุกกับการทำมันด้วยซ้ำ ถึงแม้ว่าในช่วงหลังๆนี้จะเงียบเหงาไปหน่อยก็เถอะ แต่ผมไม่สนหรอกครับ ยังไงผมก็ชอบและเต็มใจที่จะทำช่องนี้ต่อไปเรื่อยๆ แต่ประเด็นมันอยู่ที่ช่วงที่ผ่านมา ผมเป็นโรคเครียดสะสม มันหนักถึงขั้นโฟกัสกับอะไรไม่ได้เลยครับ ต่อให้ผมสามารถทำงานได้ ตัวงานที่ผมทำออกมา มันก็ไม่ได้ดีตามมาตรฐานเดิม เดี๋ยวถ้าดันทุลังทำต่อไป มันจะเสียของเปล่าๆ ผมเลยตัดสินใจหยุดงานช่องเอาไว้ แล้วกลับมารักษาตัวเองแบบจริงๆจังๆครับ ปกติแล้วผมจะชอบดูนู่นนั่นนี่ไปเรื่อย เสพสื่อ pop culture เกม การ์ตูน หนัง ซีรีส์ สารคดี อะไรพวกนี้เป็นประจำ แต่พอเป็นโรคเครียดเข้า ผมกลับปฏิเสธมันทุกอย่างเลยครับ อะไรที่มันใช้เวลาดูมากๆ ผมไม่อินเลยครับ โฟกัสไม่ได้เลย คิดมากไปซะทุกอย่าง จนเมื่ออาการดีขึ้น ผมก็เริ่มขยับเข้ามาดู TikTok บ้าง แล้วก็ไปเจออยู่คลิปหนึ่งครับ เป็นคลิป short ของซีรีส์เรื่องสั้นแนวขาวดำในอดีต โดย mood ของเรื่องที่ตรงกับ type ผม ผมเลยเลื่อนดูไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนติด แล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้แหละครับ ที่เข้ามาเติมเต็มในช่วงเวลาที่ผมต้องการจะกอดอะไรสักอย่าง พออาการผมเริ่มดีขึ้น ผมก็คิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็อยากจะแนะนำซีรีส์เรื่องนี้ให้กับทุกคนได้รู้จักกันสักหน่อยครับ The Twilight Zone หรือในชื่อไทยอย่างแดนสนธยา เป็นมินิซีรีส์แนวลึกลับเชิงวิทยาศาสตร์ แบบจบในตอนของทางฝั่งอเมริกาครับ ฉายเปิดตัวครั้งแรกเมื่อปี 1959 ทางช่อง CBS ต่อเนื่องกันจนมีทั้งหมด 5 ซีซั่น แล้วถูกนำมาต่อยอดเป็น gen ใหม่ๆหลังจากนั้น โดยทุกตอนจะมีแนวเรื่องที่แตกต่างกันออกไป แต่ส่วนมากจะมาแนว Science Fiction Fantasy Horror ส่วนตัวธีมหลักของซีรีส์จะมาแนวท่องมิติต่างๆ ของตัวผู้บรรยายหรือผู้ดำเนินรายการ ที่มีตัวตนเป็นสิ่งมีชีวิตมิติที่ 6 รับหน้าที่พาผู้ชมทางบ้านมาพบกับเรื่องราวในแต่ละตอน และจะทิ้งท้ายบอกเราเสมอว่า มิติที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย มันคือหนึ่งใน The Twilight Zone นะ และถ้าใครยังสงสัยว่า The Twilight Zone หรือแดนสนธยาคืออะไร ลองย้อนกลับไปฟัง intro ต้นคลิปกันอีกสักรอบครับ นั่นแหละคำอธิบายของ The Twilight Zone ซึ่งจุดเด่นของซีรีส์ที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนติดกันงอมแงม นอกจากตัวเนื้อเรื่องที่ในสมัยนั้น ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่มาก ก็คงเป็นตอนจบแบบหักมุมครับ Good End บ้าง Bad End บ้าง จนบางครั้งมันก็ยากเกินกว่าจะเดาได้ คล้ายๆ กับการดูหนังผีจบในตอนนั่นแหละ ต้องขอชื่นชมผู้กำกับและผู้เขียนบทในแต่ละตอนเลยครับ เพราะในหนึ่งตอนมันมีความยาวแค่ 25 นาทีเอง แต่กลับทำให้คนดูอินไปตามๆกันได้ อย่างน้อยๆก็ดึงผมที่เครียดให้ติดจอได้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ จึงไม่แปลกใจเลยว่าซีรีส์นี้จะได้รับรางวัลต่างๆมา อย่าง Primetime Emmy Awards สาขาผู้เขียนบทซีรีส์ดราม่ายอดเยี่ยม ในปี 1960 กับปี 1961 และรางวัล Golden Globe Awards สาขาผู้กำกับรายการทีวียอดเยี่ยมในปี 1963 แถมยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับผลงานต่างๆ ในยุคต่อๆมาอีกด้วย ซึ่งตัวซีรีส์จะไม่ประสบความสำเร็จได้มากขนาดนี้เลยครับ ถ้าขาดชายคนนี้ไป ล็อบ เซอร์ลิง ล็อบแมน เอ็ดเวิร์ด เซอร์ลิง ถือว่าเป็นผู้สร้างและผู้เขียนบทให้กับซีรีส์ The Twilight Zone หรือจะเรียกว่าเป็นบิดาผู้ให้กำเนิดแดนสนธยาก็ได้ครับ ย้อนกลับไปในปี 1943 ล็อบเซอร์ลิงเขาได้เข้าร่วมรบกับกองทัพสหรัฐ ซึ่งเป็นสมรภูมิรบที่มะนิลา ระหว่างสหรัฐและญี่ปุ่น โดยมีผู้เสียชีวิตจำนวนมากจากสงครามครั้งนี้ทำให้ตัวล็อบเซอร์ลิงได้พบกับสถานการณ์ที่เรียกได้ว่า เป็นหลุมของความกลัวที่ลึกที่สุดของมนุษย์ เมื่อสงครามจบลง แต่เขาก็ยังต้องทนทุกข์ทรมานกับโรค PTSD อยู่เป็นเวลานาน จากคำบอกเล่าของลูกสาว เธอเล่าว่า เธอมักได้ยินเสียงกรีดร้องของพ่อในยามค่ำคืนอยู่เสมอ จนกระทั่งล็อบเซอร์ลิงต้องเข้ารับการบำบัดอย่างจริงจัง ต่อมาเขาได้เข้าเรียนที่มหาวิทยาลัยแอตติออสในหลักสูตรที่เกี่ยวกับวรรณกรรมและบทละคร จนจบการศึกษาในปี 1950 และเข้าทำงานเป็นนักเขียนบทละครโทรทัศน์ พร้อมกับทำงานเสริมเล็กๆน้อยๆ อย่างการเขียนบทละครดราม่าในซีรีส์วิทยุ โดยทักษะและผลงานที่ดีก็ทำให้ร็อบเซอร์ลิงผันตัวเข้ามาทำงานโทรทัศน์อย่างจริงจัง จนมีผลงานออกมาอย่างต่อเนื่อง อย่าง Pattern 1955 ละครดราม่าแนวธุรกิจที่ผู้วิจารณ์ของ New York Times ต่างบอกว่านี่คือจุดสูงสุดของวิวัฒนาการสื่อโทรทัศน์ จนต้องมีการนำกลับมาฉายซ้ำอีกรอบ และเป็นครั้งแรกของร็อบเซอร์ลิงที่ได้รับรางวัลเอมมี่อวอร์ดตามมาด้วยผลงานอื่นๆอีกมากมาย ที่ทำให้เขากลายเป็นผู้มีชื่อเสียงในด้านการเขียนบทละครดราม่า แต่ด้วยความน่าเบื่อของเครือข่ายโทรทัศน์และสปอนเซอร์ ที่พยายามเข้ามาปรับเปลี่ยนบทละครของเขา ให้มีการขายมากขึ้น การตลาดมากขึ้น รวมถึงดราม่าบทละครที่ร็อบเซอร์ลิงเขียน มันดันไปคล้ายคลึงกับโศกนาฏกรรมอันละเอียดอ่อน ที่ทำให้เขาถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก จนในปี 1959 ร็อบเซอร์ลิงก็ได้นำบทเรียนและความตั้งใจมาใช้เป็นแรงผลักดันในการสร้าง The Twilight Zone ขึ้นมา แล้วขายให้กับช่อง CBS แถมยังได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก กลายเป็นซีรีส์ยอดฮิตประจำวันศุกร์4 ทุ่มเลยล่ะครับ ซึ่งเจ้าตัวได้ให้คำนิยามกับซีรีส์นี้ไว้ว่า มันเป็นเรื่องราวเหนือจินตนาการที่ไม่ยึดติดกับเวลา สถานที่หรือกฎธรรมชาติ นั่นเลยทำให้เนื้อหาตลอด 5 ซีซั่นจำนวน 92 ตอนจากทั้งหมด 156 ตอน ที่ร็อบเซอร์ริงเป็นผู้เขียน จะมีความหลุดโลก หักมุม และแฝงไปด้วยนัยยะบางอย่างที่เขาต้องการจะสื่อ ถ้าใครที่เคยดูก็คงจะรับรู้ได้เลยครับ ว่าตัวละครหลักของแต่ละตอนจะมีความกลัว ความโหยหา ความผิดหวัง หรืออะไรพวกนี้เต็มไปหมด นี่แหละครับ คือความรู้สึกของร็อบเซอร์ริง อย่างที่ผมได้บอกเลยครับ ว่าตัวซีรีส์ The Twilight Zone เนี่ย มันมีอยู่หลายซีซั่นหลาย gen มากๆ งั้นเรามาเริ่มจากจุดเริ่มต้นกันเลยครับ อย่างซีรีส์ The Twilight Zone ภาคปี 1959 มีจำนวน 5 ซีซั่น รวม 156 ตอน เริ่มฉายครั้งแรกทางช่อง CBS ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่ม ตั้งแต่ตุลา 1959 ยาวจนถึงมิถุนา 1964 แต่จริงๆ ก็มีช่วงพักซีซั่นบ้างครับ โดยในภาค 1959 จะฉายในรูปแบบภาพขาวดำสุดคลาสสิก ที่ตัวร็อบเซอร์ริงเป็นผู้เขียนบทและดูแลการถ่ายทำ ส่วนผู้กำกับก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปตามแต่ละตอน หลังจากจบซีซั่นที่ 5 ไป ร็อบเซอร์ริงก็ตัดสินใจขายลิขสิทธิ์ The Twilight Zone ให้กับช่อง CBS เป็นผู้ดูแลแทน โดยหวังว่าในอนาคตยังไง CBS ก็ไม่มีทางยอมทิ้งซีรีส์น้ำดีแบบนี้ไปหรอก และก็น่าจะมีโอกาสสูงที่จะถูกนำมาต่อยอดต่างๆ นานา ไหนจะความกังวลเกี่ยวกับคู่แข่งที่จะมาแย่งตำแหน่งซีรีส์ตอนสั้นแบบนี้ไปอีก แต่ทว่านั่นกลับเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดครับ เพราะทาง CBS มีการดำเนินงานที่ล่าช้ามาก เรียกสั้นๆว่าเมินนั่นแหละครับ แถมยังปฏิเสธ production ของร็อบเซอร์ริงที่เคยทำให้กับภาคก่อนๆมาอีก จนกระทั่งปี 1975 ร็อบเซอริงก็ได้เสียชีวิตลง โดยโรคหัวใจในวัย 50 ปี ทำให้ทาง CBS เสียใจเป็นอย่างมากที่ไม่สามารถนำเขากลับมาให้เสียงบรรยาย หรือเป็นผู้บรรยายได้ ทั้งๆที่ตัวซีรีส์อยู่ในกระบวนการสร้างแล้ว แต่ด้วยความนิยมของซีรีส์และฐานแฟนคลับที่โหยหาอยู่เสมอ ก็ผลักดันให้ถูกนำมาต่อยอดเป็นภาพยนตร์ Twilight Zone The Movie ในปี 1983 โดยมีการหยิบยกเอาตอนต่างๆ ของภาคปี 1959 มารีเมคทั้งหมด 4 ตอนด้วยกันครับ ส่วนทางผู้บรรยายก็ได้เบเจส เมเดดิตนักแสดงที่เคยร่วมงานกับล็อบเซอร์ลิงมารับบทครับ ทั้งๆที่มันควรจะผ่านไปได้โดยดี แต่ตัวภาพยนตร์กลับสร้างตำนานขึ้นอีกครั้ง กับอุบัติเหตุสุดสยองขวัญในการถ่ายทำ โดยเกิดขึ้นกับนักแสดงทั้ง 3 ซึ่ง 2 ใน 3 ดันเป็นเด็ก ในตอนแรกก็ไม่มีเด็กอยู่ในฉากหรอกครับ แต่พอทางผู้บริหารเห็นว่าพระเอกมันไม่ค่อยมีความเห็นใจสักเท่าไหร่ เลยใส่เด็กเวียดนาม2คนเพิ่มเข้ามา แล้วให้พระเอกช่วยจากการโจมตีของสหรัฐ โดยพระเอกต้องอุ้มเด็กทั้งสองไว้ที่แขน แล้ววิ่งหนีเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งไอ้เจ้าฮอเนี่ยมันก็ต้องบินโฉบทำลายหมู่บ้านด้วยระเบิดและปืนกล และโศกนาฏกรรมก็เกิดขึ้น เมื่อฮอที่บินอยู่ขับผ่านกองไฟที่กำลังลุก บวกกับช่างเทคนิคที่ไม่ทราบเรื่องนี้ ก็ดันจุดระเบิดในจุดที่ใกล้เคียงทำให้เฮลิคอปเตอร์เสียการทรงตัวควบคุมไม่ได้ จนบินต่ำลงในระดับที่เป็นอันตรายต่อนักแสดง คิดกันเอาเองนะครับว่ามันจะเป็นยังไง ถ้าใบพัดเฮลิคอปเตอร์ที่หมุนด้วยความเร็ว จนสามารถยกเหล็กหลายร้อยกิโลให้ลอยได้เนี่ย มันมาอยู่ในระดับเดียวกับศีรษะ ผมไม่อยากจะพูดถึงมันเลยครับ คุณจินตนาการเอาเองแล้วกัน มันก็น่าจะแบบเดียวกับที่คุณคิดว่าถ้าพัดลมในห้องเรียนมันตกลงมา มันจะเป็นยังไง และนั่นส่งผลให้นักแสดงทั้ง 3 เสียชีวิตในทันทีครับ อีกอย่างส่วนตัวผมไม่ค่อยอยากแนะนำให้ทุกท่านเข้าไปสืบหาต่อนะครับ เพราะข่าวนี้เป็นข่าวที่ดังมากในยุคนั้น แถมยังมีการเปิดเผยข้อมูลที่เยอะจนเกินไป แค่คุณค้น keyword ไปแค่คำเดียว คุณก็จะเจอภาพเหตุการณ์ footage หรืออะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยครับสำหรับตัวผมที่ทนกับความ gory ได้พอสมควร ยังหดหู่เลย ขอย้ำอีกครั้งนะครับ ผมไม่แนะนำ มา ต่อ หลังจากที่ภาพยนตร์ Twilight Zone The Movie ได้เข้าฉายก็เกิดเสียงวิจารณ์แยกเป็นสองฝั่งทันทีครับ ชอบก็ชอบเลย ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ไหนจะเรื่องคดีความของอุบัติเหตุอีก ที่ต้องขึ้นทรงขึ้นศาลอะไรกันใหญ่โตทำให้ภาพยนตร์ทำรายได้ทั่วโลกไป 42 ล้านเหรียญจากทุนสร้างแค่ 10 ล้าน ส่งไม้ต่อให้กับซีรีส์ The Twilight Zone ภาคปี 1986 มีทั้งหมด 3 ซีซั่นจำนวน 55 ตอน ออกฉายในคืนวันเสาร์ด้วยรูปแบบภาพสีคมชัด และเพิ่มความยาวต่อตอนเป็น 1 ชั่วโมง แต่นั่นกลับทำให้เรตติ้งรายการตกลงอย่างน่าเป็นห่วง จนในซีซั่น 2 ต่อมา ก็เริ่มมีการปรับเปลี่ยนความยาวมาเป็นครึ่งชั่วโมงเหมือนเดิม แถมยังยกเลิกการฉายและเผาฟิล์มทิ้งทำให้ในซีซั่น 2 มีจำนวนแค่ 11 ตอนเท่านั้น ส่วนตอนที่เหลือของซีซั่นจะถูกยกไปถ่ายทำใหม่และฉายในซีซั่น 3 ปี 1989 ต่อมาปี 1994 จู่ๆ ก็มีภาพยนตร์ Twilight Zone Rob Serling Lost Classic ได้เปิดตัวมาเซอร์ไพรส์เหล่าสาวกแดนสนธยากัน อำนวยการสร้างโดยแคโรล เซอร์ลิงภรรยาของร็อบ เซอร์ลิงที่บังเอิญไปพบกับกระดาษเขียนบทของร็อบที่ทิ้งไว้ท้ายรถคันเก่า เธอจึงหยิบมาสร้างภาพยนตร์เพื่อรำลึกถึงสามี มีด้วยกันทั้งหมด 2 ตอนครับ ถือว่าเป็นบทละครสุดท้ายที่ถูกเผยแพร่อย่างเต็มภาคภูมิ และอัดแน่นไปด้วยความคลาสสิกแบบร็อบ เซอร์ลิง ผ่านไปเกือบ 8 ปี ตัวซีรีส์ก็ถูกนำมาปัดฝุ่นใหม่ในลุค New Gen กับ The Twilight Zone ภาคปี 2002 ที่ยังฉายในรูปแบบ 1 ชั่วโมงเต็มอยู่ แต่เปลี่ยนมาฉายทางช่อง My Network TV แทน CBS ในภาคนี้ตัวซีรีส์กลับคืนสู่ความนิยมอีกครั้ง โดยแนวเรื่องที่เปลี่ยนไปตามยุคสมัย เน้นถึงอารมณ์ ปรัชญา มากกว่าการกระทำ อีกทั้งยังเอาใจแฟนคลับรุ่นเก่า โดยการสานต่อเรื่องราวของตอนต่างๆของปี 1959 อีกครั้ง แต่ก็น่าเสียดายที่ตัวภาคนี้มีแค่1ซีซั่น 43 ตอนเท่านั้น ซึ่งจบลงในปี 2003 จนมาถึงในยุคปัจจุบันของเราครับ The Twilight Zone ภาคปี 2019 ฉายทางสตรีมมิ่งเจ้าดังอย่าง Prime Video ฉายมาแล้วกว่า 2 ซีซั่น รวม 20 ตอนด้วยกัน ผมก็พูดอะไรถึงภาคนี้ไม่ได้มากหรอกครับ เพราะยังไม่ได้ดูเลย คือพี่ Prime Video บล็อกโซนเรา แต่เท่าที่ผมไปส่องชื่อตอนมา ก็มีไม่น้อยเลยครับ ที่น่าจะเป็นการรีเมคหรือตอนต่อของภาคเก่าๆ แถมภาคนี้ยังได้พี่จอแดนพิลมารับบทเป็นผู้บรรยายอีกด้วย พูดแล้วก็อยากดูเลยครับ หวังว่าในอนาคตพี่ Prime Video เนี่ยจะใจดีกับเราหน่อยนะครับ ซีรีส์น้ำดีแบบนี้ผมอยากดูจริงๆ จะให้ผมสมัครรายปีก็ได้ ผมยอม ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวความเป็นมาของซีรีส์ระดับตำนานอย่าง The Twilight Zone ครับ แล้วทุกคนล่ะเคยดูหรือชอบภาคไหนกันบ้าง เม้นบอกผมหน่อยสิ เห็นว่าเมื่อก่อนเคยมีการซื้อลิขสิทธิ์มาฉายทางทีวีบ้านเราอยู่ ถ้าใครอยากที่จะสัมผัสประสบการณ์โดยตรง ก็สามารถมุดไปดูสตรีมมิ่งต่างประเทศได้เลยนะครับ หรือถ้าพี่ Prime Video ยอมเอาเข้ามาฉายในโซนไทยบ้านเราก็จะยินดีมากเลยครับ ส่วนทางช่อง The Parallel เราก็มีแผนที่จะหยิบภาค 1959 มาทำสรุปและวิเคราะห์เป็นรายตอนอยู่ โดยมีกำหนดอาทิตย์ละ 1 ตอน ไล่ไปจนครบ 5 ซีซั่น ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากพวกเราที่หายไปก็แล้วกันครับ สุดท้ายนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามครับ เพื่อในอาทิตย์หน้าเราจะได้พบกับแดนสนธยาอีก สำหรับคลิปนี้พวกเรา The Parallel ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันครับ
Thank you, and good night.